สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมจัตุรัสชัยภูมินะคะ พบกับพระเอกหนุ่มรูปหล่อเสียงดีชายเดี่ยวนะคะ พระเอกกุ้งทินกรระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะวาทศิลป์ปีนี้นะคะ รู้สึกว่า โอ้โห หนุ่มรูปหล่อเยอะมากนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องๆ นักดนตรีแดนเซอร์ นักร้องด้วยนะคะ ยังไงก็ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี แม่ๆระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกัน ยศศักดินาญาติกาลาวันดาวน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรรู้เชยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่ อาจเที่ยวหลังได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก็ เลยต้องกินน้ำตา ดินกับกาขนมกับกามาเดินไหนคนอย่างรวมทั้งสองตัวพ่อหูสติเจ้าจากพี่พ่อตีคนพ่อลอยดินยังไฟกระเด็นคนละบาไปสลาเวียนหาสุขของยาวมาลงตัวเบิดดินสิเปิดเปลี่ยนสี ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าน้องดึงมาล่วงเคียงดินได้ พอเจ้า ลาไกล ดินไม่เห็นหน้าฟ้าเลย ต้องเอ่ยคนไทยเคียงไก่ต้องเอ่ยคนไทยเคียงไก่น้ำมีไก่ใจอ้ายบ่ว่าเพราะมันเป็นคือดินแล้วฟ้าคนกาอยู่ห่างกันเมื่อถึงวันละเจ้าเดินไกลพี่ก็จะดีพี่ไม่เคยว่า แย่แล้วแล้วมา ก็ควรแล้ว เออ ขอบคุณแล้ว